กับผมไล่ล่ากันมากนักแหงไล่ล่าเดี๋ยวจะไล่ล่าแล้วตีออกเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไล่นายกออกก็กฎหมายเข้ามาอย่างนี้มึงมาไล่สิ ไล่สิไล่ให้ได้สิ ผมไม่ท้าทายแต่ผมไม่ออก
คลิปฉบับสั้นที่เผยแพร่กันอยู่ในออนไลน์ตอนนี้ครับ
สี่คนที่ออกไปเนี่ยเขาไม่ได้มีความผิดเลยนะเขาทำเยอะแยะหมดแต่เขาขอลาผมเขาอยากจะไปทำการเมืองให้เต็ม ทั้งที่เขาอยู่ได้ตามกฎหมาย อย่าไปไล่ล่ากันมากนักแหงไล่ล่าเดี๋ยวจะไล่ล่าแล้วตีออกเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไล่นายกออกก็กฎหมายเข้ามาอย่างนี้มาไล่สิ ไล่สิไล่ให้ได้สิ ผมไม่ท้าทายแต่ผมไม่ออก
นี่ประเด็นการเมืองร้อนแรงนะครับที่ทำเนียบรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังปฏิบัติหน้าที่เป็นนายกที่มีอำนาจเต็มตามกฎหมายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ได้มีการแถลงผลงาน 4 ปีของรัฐบาล การแถลงแจกแจงรายละเอียดเพียบเลยว่าทำอะไรไปบ้างคืบหน้าไปกี่เปอร์เซ็นต์มีอะไรคืบหน้าอย่างไรแล้วแต่ส่วนที่เป็นประเด็นร้อนทางการเมืองมาเกิดขึ้นตอนท้ายครับช่วงท้ายของการแถลงผลงานพลเอกประยุทธ์เกริ่นนำขึ้นมาเองเลยว่าประเด็นเรื่องคำถามของสื่อมวลชนเนี่ยอ้าวเดี๋ยวก็ถามกันอีกเรื่องเลือกตั้งเดี๋ยวก็ถามกันอีกเรื่องจะลาออกหรือไม่ลาออกไหนๆก็ไหนๆแล้วจะตอบให้เลยแล้วกัน พลเอกประยุทธ์ก็เลยไล่เลยครับตั้งแต่หลักการลาออกไม่ลาออกแล้วไล่ประวัติศาสตร์ไปฟังว่าหลักการที่ลาออกไม่ลาออกในมุมของพลเอกประยุทธ์เป็นยังไงครับ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวท่านต้องถามอีกไอ้เรื่องนี้ไอ้เรื่องเลือกตั้งเนี่ย ไม่มีหรอก ไม่มีหรอกที่จะถามเรื่องอื่นเนี่ย ผมจะพูดให้ฟังว่าหลักการและผลที่นายกรัฐมนตรีจะใช้พิจารณาว่าจะต้องลาออกหรือไม่ลาออกนี่คนละเรื่องนะไอ้การรับไม่รับนะ ไอ้รับไม่รับนะเรื่องของอะไรนะ รับไม่รับเนี่ยเป็นเรื่องของ นโยบายเขา ว่าผมโอเคไหมถ้าผมโอเค ถ้ามีการปรับแก้อะไรบ้างอะไรบ้างอย่างที่ผมอยากให้มันเกิดขึ้นในวิธีทางที่ถูกต้องผมก็ต้องขอปรับแก้ถ้าอย่างเงี้ยอยู่กันได้ถ้าผมเข้ามาอีกนะ ถ้ามันแก้ไม่ได้ก็ไม่ต้องมาแล้วอยู่บ้านเลี้ยง
แล้วพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ไล่เลียงในต่างประเทศนะครับหลักการเนี้ยแล้วในต่างประเทศเขาเคยทำกันเนี่ยเขาทำกันยังไงบ้าง
การที่พิจารณาเวลาออกหรือไม่ลาออก จำคำพูดผมไปนะ ทั่วโลกที่เป็นระบอบประชาธิปไตยสังคมนิยมผู้เป็นรัฐบาลและผู้นำเมื่อมีการตั้งไม่เคยมีใครลาออกเพื่อการลงตั้งเช่นโอบามาลงเลือกตั้งครั้งที่สองสีจิ้นผิงประธานาธิบดีในอาเซียนมีใครลาออกไหม ตอบมาดิ อย่าไปเขียนอย่างนี้อีก หลักการมันเป็นอย่างนี้ สองรัฐธรรมนูญกฎกติกาธรรมเนียมปฏิบัติหรือมารยาทเกี่ยวกับการเลือกตั้งทั่วโลกไม่มีกฎหมายใดบอกว่าผู้สมัครลงแข่งขันเลือกตั้งเมื่อมีตำแหน่งบริหารอยู่ด้วยต้องลาออก ใช่ไหมฝ่ายต่างประเทศใช่ไหม อย่าเอาอย่างอื่นมาบังคับผมมากนักเลยนะมันต้องดูประเทศชาติว่าไงและหลักการเขาว่าไง สามก็ต้อง
หลักการต่างประเทศทั้งโลกเสรีแล้วก็จีนด้วย ทุกกรณีไม่มีการลาออก และพลเอกประยุทธ์ก็ยกประวัติศาสตร์ไทยทีนี้ครับไล่ตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี 2475 มาจนถึงปัจจุบันมันมีไหมที่คนเป็นนายกแล้วลาออกก่อนที่จะมีการเลือกตั้งเนี่ยไปฟังครับ
รัฐธรรมนูญไทยตั้งปี 2475 ถึงปัจจุบันก็ไม่ได้กำหนดว่าให้ลาออกรวมทั้งในการปฏิบัติจริงไม่เคยมีผู้ใดลาออกขณะเลือกตั้งเลย ใช่หรือไม่ ปี 54 นายกใครเป็นนายกลาออกหรือเปล่า ไม่ออก แล้วยังไปขาเสียงครม.ด้วยผมยังไม่ทำเลยเนี่ย ไม่ได้ไปแบบเขาเพราะผมยังไม่เรายังไม่ได้ไปร่วมกับนักการเมืองแล้วต้องดูอีกทีว่ามันทำได้ไม่ได้ด้วย นะ ในการเลือกตั้งปี 2557 นายกอีกคน กับครม.ลาออกไหม ไม่ออกอย่ามาพูดทงเดช ไอ้ที่ออกไปเรื่องปลากระป๋องปลากระเป๋งมันมีความผิดก็ออกไปที่ 4 คนที่ออกไปเนี่ยเขาไม่ได้มีความผิดเลยนะเขาทำเยอะแยะหมดแต่เขาขอลาผมเขาอยากจะไปทำการเมืองให้เต็ม
นั่นก็คือไล่มาเป็นลำดับตั้งแต่ประวัติศาสตร์เลือกตั้งปี 54 มีออกไหมนายกปี 57 มีออกไหมก็ไม่ออกมีรัฐมนตรีตอนนั้นออกเพราะว่ามีกรณีร้องเรียนเรื่องทุจริตปลากระป๋องซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่ได้ถูกตัดสินนะครับแต่ออกไปแต่นั่นก็คือระดับรัฐมนตรีทีนี้มาจนถึงปัจจุบันครับปัจจุบันนี้พลเอกประยุทธ์ถูกจี้ทุกวัน จี้ให้ลาออกเอาเปรียบอย่างนั้นเอาเปรียบอย่างนี้พลเอกประยุทธ์ใช้คำว่าอย่าไล่ล่ากันให้มากนักแล้วก็เลยกลับไปที่การเลือกตั้งเมื่อปี 54 พูดรายละเอียดไปคราวนี้แหละครับตำบลกระสุนตกไปอยู่ที่พรรคประชาธิปัตย์ต้องฟังครับ
การที่พรรคประชาธิปัตย์นายกอภิสิทธิ์แพ้การเลือกตั้งในปี 2554 ไม่น่าจะเอ่ยชื่อหลุดไปแล้ว ในการแข่งขันกับนายกยิ่งลักษณ์ ทำไมแพ้ เป็นรัฐบาลหรือเปล่า ทำไมแพ้ แสดงว่าการเป็นรัฐบาลเนี่ยไม่น่าจะทำให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบ ขึ้นมาแต่อย่างใดขึ้นอยู่กับรัฐบาลมีผลงานหรือไม่มีผลงาน หากไม่มีประชาชนก็ไม่เลือกอยู่แล้วล่ะเขาก็ไปหวังในสิ่งใหม่ๆที่เขาพูดออกมาจริงบ้างไม่จริงบ้างนั่นคือการเมืองไทย
ทีนี้คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็เลย ชี้แจงตอบโต้กลับครับวันนี้คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะให้สัมภาษณ์วันนี้เป็นการไปร่วมงานที่โรงแรมมิราเคิลแกรนด์เป็นงานของพรรคประชาธิปัตย์ แต่วันนี้ให้สัมภาษณ์ครับหลังจากทราบว่าถูกพาดพิง ตนแปลกใจมากว่าทำไมถึงมาพาดพิงพวกเรา ทำไมการจะลาออกหรือไม่ลาออกเป็นสิทธิ์ของท่าน ท่านไม่มีสปิริตก็เป็นสิทธิ์ของท่าน แต่ไม่มีสิทธิ์มาโกหกบิดเบือนให้ประชาชนเข้าใจผิด ท่านบอกว่าตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี 2547 2475 ไม่บังคับให้ลาออก ผมบอกว่าก็ไม่มีรัฐธรรมนูญฉบับไหนเช่นกันที่ให้อำนาจนายกและหัวหน้าคสช.มีอำนาจเต็ม ไม่เหมือนกับรัฐบาลในช่วงรักษาการและมีอำนาจมากกว่ายุคไหนเพราะในปี 54 ผมไม่มีสิทธิ์ปลดกกต.หรือสั่งแบ่งเขตเลือกตั้งอย่างไรก็ได้โดยไม่เป็นไปตามหลักการของกฎหมายอย่างแน่นอน เรื่องเหล่านี้จำเป็นต้องทำความเข้าใจกับประชาชนไม่ให้มีการบิดเบือนส่วนประเด็นเรื่องแพ้เลือกตั้ง ที่ถูกพาดพิงว่าทำไมปี 54 แพ้เลือกตั้งเป็นรัฐบาลรักษาการไม่ได้เปรียบเสมอไปเนี่ยคุณอภิสิทธิ์บอกว่า ตนเองก็ยอมรับการตัดสินใจของประชาชน แล้วเป็นความจริงว่าในปี 54 ที่ตนเป็นรัฐบาล ตนก็ไม่ได้เอาเปรียบ แล้วขอถามว่าพฤติกรรมของรัฐบาลท่านช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาแล้วที่จะทำต่อไป คิดจะเอาเปรียบการเลือกตั้งหรือไม่ การเมืองต้องมีมาตรฐานตนแปลกใจที่บอกว่าสร้างมาตรฐานใหม่ที่สี่รัฐมนตรีออกซึ่งไม่อยากตอบโต้ ต้องทำความเข้าใจกับประชาชนให้ถูกต้องการเปรียบเทียบอะไรต้องดูข้อเท็จจริง ข้อกฎหมายที่บัญญัติเกี่ยวข้องมันต้องเหมือนกันมันจึงจะเปรียบเทียบกันได้แต่สิ่งสำคัญก็คือประชาธิปัตย์ยึดธรรมาภิบาลแพ้ชนะเป็นเรื่องปกติถ้าชนะก็เป็นรัฐบาลก็รักษาประชาธิปไตย แล้วเวลาที่แพ้เลือกตั้งแพ้ก็คือแพ้ แล้วคนที่ไม่มีจิตวิญญาณของการเป็นประชาธิปไตยตั้งแต่ต้นไม่เชื่อว่าจะแก้ปัญหานำพาบ้านเมืองออกจากปัญหาต่างๆได้ นี่เป็นการให้สัมภาษณ์ตอบโต้
ค่ะ